สวัสดีครับ เอฟ ซี ทอมสุดยอด อันนี้ ผมมาอยู่ประตูทางออกวัด พิพัฒน์มงคลหรือวัดหลวงพ่อทองคำครับ สวยงามครับมีรูปปั้นช้างทั้งสองข้างครับ ช้าง สามเสียน ข้างละสาม เชือกครับ เขาเขาเรียกเป็นเชือกหรือเปล่า นะสองข้างครับข้างละสามสามสามเชือกสามตัวนะครับ นะครับ สวยครับสวยงาม อยากจะให้ เอฟ ซี มาดู ด้วยตาตัวเองครับว่ามันสวยงามแค่ไหนครับอันนี้ทางออกวัดพิพัฒน์ครับตรง ตรงข้างติดถนนครับหน้า หน้าถนนเลยครับเป็นทางออกครับแต่ ข้างในเคยถ่ายลงให้ดูแล้วครับลองไปติดตามเอาครับ